สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่ เจมส์จัสตินพร้อมแล้วฟิตทันดวลเบิร์นลีย์เสาร์นี้ ฟูลแบ็กรายนี้ครับไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของทีมจิ้งจอกสยามมาแล้ว 11 เดือน แต่ได้กลับมาลงเล่นให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน 23 ปีในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ และตอนนี้ก็พร้อมที่จะนั่งเป็นสำรองให้กับทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์แล้ว เจมส์จัสตินสามารถลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้เป็นครั้งแรกในรอบ 11 เดือนในสุดสัปดาห์นี้ โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์เตรียมนำเข้าไปกับทีมในเกมที่จะเดินทางไปเยือนเบิร์นลีย์ โดยเจมส์จัสตินครับไม่ได้ลงสนามกับเลสเตอร์ซิตี้นับตั้งแต่เอ็นเข่าฉีกในเกม FA คัพกับไบรตันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากพักรักษาอาการบาดเจ็บและพักฟื้นเป็นเวลาหลายเดือนนักเตะวัย 23 ปีรายนี้ได้ลงเล่น 45 นาทีให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน 23 ปีของสโมสรในช่วงสุดสัปดาห์ โดยที่เขากลับสู่สนามเป็นครั้งแรก จากการฝึกซ้อมที่ทำได้ดีในรอบสัปดาห์ของจัสตินครับทำให้โรเจอร์มั่นใจว่าเขาพร้อมสำหรับการลงเล่นในทีมชุดใหญ่อีกครั้ง แม้ว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในตัวสำรองที่เทิร์ฟมัวร์ จากการที่เจมส์จัสตินเป็นหนึ่งใน 5 ผู้เล่นที่กลับมาร่วมกับชักราซูยินชู ลุคโทมัส เคนนันดิวบิฮอลและแพสซันดาก้าทำให้เลสเตอร์ซิตี้มีผู้เล่นมากพอที่จะทำการแข่งขันได้ตามโปรแกรมครับ โดยได้ยกเลิกเกมตารางนัดล่าสุดที่พบกับเอเวอร์ตันในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โรเจอร์กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับเบิร์นลีย์ว่าเรามีผู้เล่นหลายคนที่จะกลับมา ดังนั้นเราจึงอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าเดิมมาก โดยมีแพสซันดาก้า ลุคโทมัส ชาราซูยินชู เคนนันดิวบิฮอลและยังมีเจมส์จัสตินซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับเรา เขาอาจจะยังไม่พร้อมเป็นตัวเลือกแรก แต่เขาจะกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง ตอนที่เขาบาดเจ็บจัสตินอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเขาพัฒนาขึ้นทุกนัด และผู้จัดการทีมชาติอังกฤษอย่างเกเรธ เซาเกตยอมรับว่าเขาอยู่ในลิสต์รายชื่อของทัพทรีไลออน เราจะเชื่อว่าจัสตินจะกลับคืนสู่จุดสูงสุดได้ครับภายในสิ้นฤดูกาลนี้ โดยที่เขาค่อยๆ กลับเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้อย่างช้าๆ เขาผ่านการลงสนามกับทีมชุดอายุไม่เกิน 23 ปีได้ดีมากโรเจอร์กล่าว ในตอนนี้มันเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกและสวมชุดจิ้งจอกสีน้ำเงินอีกครั้ง เขาดูแข็งแกร่งในการฝึกซ้อม และเขารู้สึกว่าเขาสามารถถูกเรียกเข้าสู่การแข่งขันได้ เราจะตรวจดูเขาอีกครั้งสุดท้ายในวันนี้ และประเมินความพร้อมของจัสตินอีกที การได้กลับมานั้นยิ่งใหญ่มาก ถ้าเราได้นักเตะแบบเขากลับมา เราก็สามารถมีความหวังที่จะกลับไปประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ได้ มันเป็นการใช้เวลาพักรักษาตัวที่นานมาก แต่ในช่วงครึ่งของฤดูกาลผมแน่ใจว่าเขาจะกลับไปสู่ระดับของเขาได้ การก้าวถอยหลังครั้งแรกอาจเป็นสิ่งไม่แน่นอน เรานำเขากลับมาก็ต่อเมื่อเขาอยู่ในสภาพร่างกายและจิตใจที่ดีเท่านั้น ความพร้อมของเขาถูกระงับโดยโควิด แต่เขากลับมาลงสนามได้อีกครั้ง เขาเป็นผู้เล่นที่จะช่วยทีมเราได้จริงๆ ผมดีใจที่เขาจะเข้ามาเติมเต็มทีมของเรา นี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับเจมส์จัสตินครับที่จะมีโอกาสได้ลงเล่นในเกมที่จะพบกับเบิร์นลีย์ในวันเสาร์นี้ ซึ่งเจ้าตัวเองครับอาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมแรกอย่างเป็นทางการในการพบกับเบิร์นลีย์ ก็รอติดตามดูนะครับว่าเจมส์จัสตินเองกลับมาแล้วจะลงเล่นได้เหมือนเดิมหรือไม่ครับ มาต่อกันที่จิ้งจอกเห็นแววลุคแมนเตรียมเซ็นสัญญาถาวรซัมเมอร์นี้ อาเดโมราลุคแมนปีกตัวยืมของเลสเตอร์ซิตี้มีคุณสมบัติทุกอย่างและกำลังได้รับการพิจารณาให้ย้ายทีมแบบถาวรก่อนซัมเมอร์นี้ครับ ดาวเตะวัย 24 ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาร์เบไลป์ซิกทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยสัญญายืมตัวทั้งฤดูกาล เขาได้แสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมด้วยการพาทีมชนะการแข่งขันในการเล่นเป็นทีมเยือนเมื่อเร็วๆนี้โดยทำประตูโทนให้กับทีมในชัยชนะ1-0เหนือลิเวอร์พูลและเป็นนักเตะตัวหลักจากการที่ทีมไม่มีกองหน้าอาชีพ 3 คนในเกม FA คัพกับวัตฟอร์ดโดยแอสซิสต์ให้กับเจมส์แมดิสันและฮาวิบาน ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลกับเลสเตอร์ซิตี้และการเตรียมตัวสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์กำลังดำเนินไปเบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมกล่าวว่าสโมสรกำลังชั่งน้ำหนักข้อตกลงถาวรสำหรับนักเตะวัย 24 ปีรายนี้ เขาเป็นผู้เล่นที่ผมชอบทำงานด้วยเขาพัฒนาและพัฒนาอยู่ตลอดเวลาโรเจอร์กล่าวผมมีการพัฒนาในศักยภาพของเขาเขามีคุณสมบัติทุกอย่างเขามีความเร็วใช้เท้าได้สองข้างเขาช่วยทีมได้ดีมีการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมเขายิงได้และเขามีส่วนช่วยทีมทำประตูได้อีกด้วย เขาแสดงให้เห็นว่าเขาได้ทุกที่ในแนวรุกโดยเล่นทางด้านขวาหรือทางซ้ายและเขาสามารถลงเล่นในบทบาทผู้เล่นหมายเลข 10 ได้อีกด้วย เขาเป็นนักฟุตบอลที่มหัศจรรย์ที่ยังมีการพัฒนาอีกมากที่ต้องทำผมมีความยินดีกับผลงานของลุคแมนและการก้าวเข้าสู่ครึ่งหลังของฤดูกาลนั้นสัญญาถาวรจะเป็นสิ่งที่เราจะเริ่มพิจารณา เลสเตอร์ซิตี้ครับเป็นสโมสรที่ 5 ในอาชีพการค้าแข้งของลุคแมนต่อจากชาลตันเอเวอร์ตันไรซิกและฟูแลมโดยปีกรายนี้ยังไม่เคยลงเล่นได้ถึง 50 นัดสำหรับทีมเหล่านี้เลย การหาสโมสรที่จะปักหลักค้าแข้งจะช่วยให้เขาบรรลุเป้าหมายของเขา และจะกล่าวในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้กำลังทำงานเพื่อยกระดับความมั่นใจของตนเองให้ถึงระดับความสามารถของเขาและจะกล่าวว่าสิ่งที่เราพูดกันกับเขาเมื่อเขาเข้ามาสู่ทีมเพราะเขาเป็นคนถ่อมตัวและเป็นคนเงียบๆจริงๆมันเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลิกของเขาเพื่อเล่นในระดับสูงสุดบางครั้งการได้เล่นในพรีเมียร์ลีกคุณต้องการความมั่นใจผู้เล่นชั้นนำทุกคนที่ผมรู้จักมีความเย่อหยิ่งความมั่นใจในตนเองและความภูมิใจในตนเองเพียงเพราะคุณมีพรสวรรค์มันไม่ได้ทำให้คุณแบบนั้นเสมอไป จึงต้องมีการเลี้ยงดูและพัฒนาเขาอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณดูอเดโมราเขาไม่ได้อยู่ในอะคาเดมี่เขาผ่านการเล่นในชุดเยาวชนกับชาลตันและจากนั้นเขาก็อยู่ในทีมชุดใหญ่อย่างรวดเร็วเขาไปเอเวอร์ตันที่ได้ไม่ได้ผลสำหรับเขาเขากำลังมีการเคลื่อนไหวสำหรับการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ตอนที่เขาเป็นเด็กอายุ 20 ปีต้นๆที่อาจต้องการหาบ้านผมรู้สึกว่าเราสามารถพาเขามาที่นี่ได้ซึ่งวัฒนธรรมของเราเกี่ยวกับการฝึกฟุตบอลและการพัฒนาเรารู้สึกว่าเราสามารถนำบุคลิกนั้นมาสู่ระดับของเขาได้นั่นคือเวลางานและความมั่นใจและเขาแสดงให้เห็นว่าเขาพัฒนาได้ดีจริงๆนี่ก็เป็นคำกล่าวของเบรนแดน โรเจอร์ครับเกี่ยวกับอาเดโมรา ลุคแมนซึ่งทำผลงานได้ดีในช่วงที่ผ่านมาจนทำให้สโมสรเองครับต้องเริ่มมีการพิจารณาในการเซ็นสัญญาถาวรกับลุคแมนในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้สวัสดีครับ